สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ จากขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปนะครับ วันนี้เรามาจะนำเสนอมีดที่ตีด้วยเหล็ก เค เก้าเก้าศูนย์ โดยฝีมือ พ่อเนี้ยวหรือโกเนี้ยวลำปางนั่นเองครับอ่ะวันนี้เรามีสองเล่มที่ลูกค้าสั่ง ก่อนอื่นเลยรบกวนฝากติดตามเพจของเรานะครับ ขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป แล้วก็ ช่อง YouTube ของเราฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ รับชมข้อมูลดีๆ ที่เรา นำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับอ่ะมาเรามาแนะนำกันเลย อันนี้เป็นมีด อย่างที่บอกนะครับ ตีด้วยเหล็ก เค เก้าเก้าศูนย์ จากพ่อเนี้ยว แล้วก็ ทำจากด้าม ที่มาจากไม้งิ้วดำนะครับ ไม้งิ้วดำทั้งด้ามและปลอกนะครับ มาคู่กัน แล้วก็อีกอันนึงคือไม้มะลิดมีดเนี่ย อ่ามีดเนี่ยจะ เขาเรียกว่ามีดทรงเลิฟเลสนะครับ ทรงเลิฟเลสราคา อ๋อหกนิ้วกับเจ็ดนิ้วราคาเท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูกันเลยว่า หกนิ้วจริงไหมนี่ครับอ่ะให้ดูนะครับ หกนิ้วนะครับอืม ครับราคาหกนิ้ว มีดอ่าทางที่พ่อเนี้ยวตีมาเนี่ย จะค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อที่ ด้านกว่านี้นะครับ แล้วก็นี่อันนี้คุณลูกค้าที่กรุงเทพสั่งมาเขาอยากให้ ช่วยปัดให้เงาขึ้นเนี่ยเราก็ทำให้นะครับ เงามากขึ้น อ่า เราทำให้ทั้งสองด้ามเลยเป็นทั้ง ทั้งไม้งิ้วดำทั้งไม้มะลิดเลยนะครับอืมแต่ถ้าใครแบบชอบทรงแบบดิบๆอะไรเงี้ยก็สามารถ สั่งซื้อจากเราได้เลยโดยที่ไม่ต้องปัดจริงๆครับการปัดนี้มันเป็นกรณีพิเศษนะครับ <laughs> พอดี คุณลูกค้าเขาสั่งมาสองเล่มเราก็พอดีมีเครื่องมือก็เลย แล้วก็ทีมช่างก็เลยช่วยปัดไปให้นะครับอันนี้ก็หกนิ้วเช่นเดียวกัน นะครับ หกนิ้วเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราก็ให้ดูอ่านะครับหกนิ้ว อ่าแต่ ไม่เราไม่ได้มีแค่มีด อย่างเดียวนะครับเราไม่ได้มีมีดทรงเลิฟเลสอย่างเดียวเรามีดาบด้วยนะครับดาบก็อย่างที่คลิปก่อนหน้านี้ก็จะมีดาบทรงใบข้าวทรงเวียดแล้วก็ทรง อ่า อีกหลายๆทรงนะครับอยู่อยู่ในอยู่ในคลิปถ้าหาก ใครที่สนใจที่จะสั่งซื้อ มีดหรืออุปกรณ์การเกษตรของเราก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เพจขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปครับหรือ ติดตามจากช่อง YouTube ของเราแต่ถ้าแบบ ต้องการด่วนมากๆหรือสอบถามข้อมูลที่ด่วนก็โทรเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด หก สี่ สอ ห้า เก้าเก้าสี่สอง นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าของเรา จัดส่งให้จริงๆแน่นอนไม่ต้องห่วงเราการันตี แน่นอนว่าเราส่งให้จริงๆเดี๋ยวเราก็จะทำ ส่งหลักฐานการส่งไปให้ว่า อ่ะอันนี้ ส่งกับขนส่งอะไรพัสดุอะไรก็ เราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็กราบขอบพระคุณ คุณพี่จากนนทบุรีจริงๆนะครับที่ สั่งมีดมาครับทรงเลิฟเลสสองเล่มเลยทีเดียว อ่าเป็นงานที่น่าสะสมบอกเลยเป็นงานที่น่าสะสมเพราะว่า พ่อเนี้ยว แกเป็นสุดยอดช่างฝีมือของลำปางจริงๆครับผมก็ ขอฝาก กันไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อติชมอะไรหรือข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเรายินดีปรับปรุงแก้ไขให้ อย่างเต็มที่นะครับเพื่อให้คุณลูกค้าได้ สินค้าที่มีคุณภาพที่สุดแต่อันนี้ เราจะบอกว่าเรามี ของแถมให้ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ เป็นแอลกอฮอล์ แบบพกพานะครับอันนี้ขอแถม ขอแถมให้เป็นในกรณีพิเศษแอลกอฮอล์แบบพกพา ขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทพร้อมแอลกอฮอล์นะครับเอาไปใช้งานได้เลยก็ ฝากไว้เท่านี้ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ